ฮัลโหล ฮัลโหล สีแดง2 วัน เดินกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขับ รถ ไปซื้อของกิน เตรียมตัวทำงานจะไปเคลียร์หลายๆอย่างด้วย ที่บ้านเยอะแยะมีงานต้องทำหลายอย่างเลย เอาเป็นว่าวันนี้ แค่นี้นะคะ แดงเข้าไว้ค่ะ สดชื่น แล้วเจอกันอีกเนาะเพราะว่า วันนี้พอแล้ว ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวก็จะถึงบ้านอีกล่ะ ดิฉันก็ต้องแวะซื้อข้าวนะคะคุณ แล้วสายๆก็ค่อยเจอกันเนาะ ไปเจอกันในห้องเพลง ใครที่เป็นแฟนคลับก็จะรู้ ว่าอยู่ไหน คิดถึงนะคะ